พี่แม็ก morning นะคะ ออกกำลังกายกันเช้านี้ ตื่นแล้วเหรอ ไปไป ส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ หรือว่ามาเต้นด้วยกันก็ได้นะคะทุกคน
Fazia delirar, te chamava de gostosa, era mordida sem parar. E além de tudo, tu que quis terminar. E além de tudo, ela quis me largar. José não dá, o cara vai secar.
ทานข้าวกันหรือยัง หนูแต่เต้นเสร็จจะหิวพี่เด็กผีสวัสดีค่ะ
Então solta a batida seca, não só não vai. Respeita, solta a batida de novo.
พี่มังสวัสดีค่ะ สอบเต้นด้วยกันกันได้นะคะ วันนี้มีสอนเต้นนะ เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ ขอเพลงได้นะ อยากให้เต้นเพลงไหนพี่มิโรสวัสดีค่ะ พี่แม็กจุกกู้สวัสดีค่ะโอ้ย พี่แม็กจุกกู้ พี่แม็กจุกกู้กับแม็กตาเดียว หอมแม่เหรอ อยากหัวน้องเต้นกับหนูนะ หนูจะไม่ไหวแล้ว พี่เพนกวินสวัสดีค่ะ หนูก็ชื่อเพนกวินนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนเข้ามาฝากกดติดตามหนูด้วยนะคะ เป็น New วี เจ นะคะ วันนี้มาสอนเต้น สวัสดีค่ะ คนนี้สวัสดีค่ะ แต่ว่าหนูชื่อแพนนะพี่เพนกวิน หนูเป็นแพนกวิน พี่เก่งสวัสดีค่ะ เข้ามาฝากกดไลค์ติดตาม ช่วยกดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ พี่ท็อปสวัสดีค่ะ ส่งของขวัญให้เป็นกำลังใจได้นะ มาออกกำลังกายกัน อันนี้มาสอนเต้น แต่ว่าจะเต้น พี่การสวัสดีค่ะทานข้าวเรียบร้อยหมดยังคะทุกคน The Killer สวัสดีค่ะ มีใครชอบออกกำลังกายไหม ปกติออกกำลังกายกันหรือเปล่าคะ พี่มาหลอดสวัสดีครับ Hi Hi Eric Sometimes nice to meet you นะคะ คุณนักรบสวัสดีค่ะ
Autenticamente falando, o perigo, mas tá tipo gol.
เออร้อนมากสวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะคุณไมโคร ออกกำลังกายนิ้วจิ้มคีย์บอร์ดทุกวัน <laughs> พี่แม็กแต่ถ้าออกกำลังกายนิ้วพี่แม็กก็ต้องแบบว่า warm นิ้วบ้างนะคะเหมือนแบบ พยายามยืดเส้นบ้างนวดบ้างอะไรอย่างนี้มันจะได้แบบ มีการขยับขยายของ กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นใช่ไหมจะได้ไม่เมื่อยมือบางทีแบบพิมพ์ไปพิมพ์มาอะ นิ้วล็อก นิ้วล็อกพิมพ์เยอะเกินไปแบบนี้ ใช่ไหมสวัสดีครับยามเช้าสวัสดีค่ะพี่ปิงปองขอบคุณค่ะ คุณแพ้ค่ะวีเจสวัสดีค่ะ <laughs> หนูร้อนมากเลย พี่เพนกวินพี่เพนกวินมีตุ๊กตาเพนกวินด้วยหรือเปล่าคะ คุณแม่ตั้งชื่อให้ หรือคุณพ่อตั้งชื่อให้ ส่วนหนูตั้งชื่อเองไม่มีใครตั้งให้ เอาเพลงอะไรต่อดีวะ อันนี้ไหมอ่ะ ตอนนี้นี่เหงื่อซิกแล้วร้อนมาก สวัสดีครับยามเช้าสวัสดีค่ะพี่ปิงปองสวัสดีทุกๆ user ด้วยนะคะวิเจชื่อเพนกวินนะคะ เข้ามาคุยกับหนูได้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ร้อนจังเลยสวัสดีค่ะตัวเองสวัสดีค่ะคุณเจสัน พี่นายขมขนมหวานสวัสดีค่ะ ทำประจำอยู่แล้วเพราะพี่ใช้คีย์บอร์ดมาหลายสิบปีถ้ายืดเส้นนิ้วไม่เป็นนิ้วล็อกไปนานแล้วพี่แม็กยืดยังไงปกติ แบบนี้ปะ
Okay, this is another warm-up right here. The next thing, well, all you have to do really is be sassy and sexy and super diva pop star.
ใช่ไหม มาต่อกันที่เพลงที่สองนะคะ
If you can do that, then you're fine.
Pussycat
We're gonna start this up with a walk, two, three, four, take it out, then you're gonna drop it and bring it back in.
หักนิ้วเหรอ แต่หักมากๆก็ไม่ดีนะ หนู หัก ข้อ นิ้วมันจะไม่สวยแล้วเวลาใส่ แหวนนะข้อนิ้วมัน
You'll be fine.
แตก อย่างเงี้ย
Here we go.
ใส่แหวนไม่สวยเลย มาออกกำลังกายกันพี่เออสวัสดีค่ะเช่นกัน ร้อนมาก หนูต้องพร้อม ผู้ชายคงไม่ต้องนิ้วสวยมั้ง ก็หนูก็ชอบนะผู้ชายนิ้วสวยอะ เหมือนเป็นคนแบบดูแลรักษาตัวเองเงี้ยตัดภาพมาที่ผู้หญิงคนนี้ <laughs> นิ้วแตกมาก หนูชอบนะคนมือนุ่มๆอ่ะ
Back to the beginning.
ถ้าคนมือนุ่มคุณเกิดมาเล็กสวัสดีค่ะพอมือหนูไม่นุ่มแล้วไงทำแต่งานอะ ไปสวนก็ <laughs> จับจอบตัดหญ้าอย่างเงี้ยพี่ติงสวัสดีค่ะนิ้วไม่ล็อกทำงานได้ก็โอเคแล้ว เก่งมาก พี่อะไรวะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเข้ามาคุยกับหนูได้นะฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ตามหา user ประจำอยู่นะคะ ใครว่างๆมาหาหนูได้นะพี่หวานใจอายังสวัสดีค่ะ
If you've done that,
มิสเตอร์ แดดดี้สวัสดีค่ะ
you've got it all.
อ้อ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะวันนี้วันที่แปดหรือเปล่า ตอนสามทุ่มนะคะหนูมีลงกิจกรรมร้องเพลงไปมาดูหนูได้นะ สามทุ่ม แต่ว่าน่าจะลงในห้องกิจกรรม ใครว่างๆแวะมาหาได้นะคะ
That's it.
พี่ค่อยติดสวัสดีค่ะ
Strut it up, last time.
มา เต้นกันดีกว่า พี่กบฏน้อยอิสระสวัสดีค่ะ
All right, take it into a nice march. You can get your hips going a little bit. Feel yourself.
เคยฟังเพลงนี้หรือเปล่าแต่ว่า มันก็นานนะ
Down.
จะมาให้ผู้ชายเต้นด้วย ก็คงไม่ได้นะ
Almost to the end right here. Push it out. Single, single, double.
คงต้องเป็นเพื่อนสาว
Speed this up. Here we go.
มาออกกำลังกายกัน พี่ความรู้วิเจสวัสดีค่ะ พี่ไอเดียอะไรวะสวัสดีค่ะ พี่แน็กทานข้าวหรือยัง หนูยังคิดอยู่เลยว่าวันนี้หนูจะทานอะไรดี พี่แม่คนบ้านไร่สวัสดีค่ะ พี่เบียร์สวัสดีค่ะโอเคสวัสดีค่ะพี่สุดที่รัก โอเคโอเค พี่น้ำสวัสดีครับ ฟังเพลงกัน พัชชา พัชชา คุณจุ๊บสวัสดีครับ ร้อนมากเดี๋ยวแม่กับป๊าก็ตามลงไปข้างล่างอ้าวเพลงเดียวกันน่ะ <laughs> เพลงเดียวกันกับเมื่อกี้เลย
Okay, this is another warm-up right here. The next thing, well, all you have to do really is be sassy.
บอล ดอนชา ดอนชาพี่คิวสวัสดีค่ะยังไม่ได้ทานค่ะหิวไหมคะ
Welcome back to the Very Special YouTube channel.
หนูก็หิวหายไปไหนมาหลาย
Today we have Miss Whitney Thore joining us one more time.
วันเอ๊ะ หนูก็มาไลฟ์นะคะพี่สกัง
So, I'll link all her Down below and in the floating,
หรือว่าพี่บอกว่าเป็นแรคคูนหรือ เปล่า
floating right on her head right now with her hand.
<laughs> หนูก็มองไปสักครั้งนึงขอบคุณค่ะที่สุด
Now this is just a warm-up, but I, that doesn't mean that you don't go hard, because in this dance we're gonna get very sensual.
ที่รักทุกคนส่งของขวัญเป็น กำลังใจให้หนูได้นะ ช่วยหนูเปิดสามดาว
We're going to be very fierce and sassy.
หน่อยนะคะพี่ปิกาจูสวัสดีค่ะ
So even if the moves aren't fast, your, your sexiness is fast.
โคตรคิดถึง แสดงว่าเวลาหนูไลฟ์มันไม่ได้เปิดมัน
We're gonna practice this part right here.
ไม่แจ้งเตือนหรอคะ
We're gonna do it very slow.
พี่ตะกังกด
Take it right.
กด follow ไว้หรือยังถ้าเกิดกด
Shimmy, touch.
follow ไว้ก็จะเห็นนะหนูมาออนทุกวันเลยนะ
Shimmy, cross, out,
ยังไม่เคยหยุดสักวันเลย
step, clutch. Dip your hip. Low, yes.
พี่เอ็กโอเอ็กสวัสดีค่ะ
Just get this motion.
สิ่งทำงานได้นะคะขอเพลงได้นะ
Turn around to the back and drop it.
ไม่
Dip swan dive.
หาไม่เจอ
It's like yoga class, but sexier.
อ๋อ ต้องกดติดตามไว้ก่อนจะได้หา เจอ นะหรือว่ากดติดตามไว้แล้วก็ยังหาไม่เจอ
Step this way, step, clap, clap.
อืม
Walk it front two times,
คุณเอ็กซี สวัสดีค่ะ
then pivot turn.
เด็กหญิง แอบบี้สวัสดีค่ะ
Other way. Pivot turn. Clap it up. Clap, smack.
ออกกำลังกายช่วงนี้ขายดีไหมคะขายของเหรอคะตอนนี้ไม่ได้ไปขายเลยค่ะเพราะว่าเซ้งร้านไปแล้วนะคะตอนนี้เหลือร้านเดียว
Walk.
ป๊ากับแม่ไปขาย
Two, three, step.
พี่วูสวัสดีค่ะ
Out, step, clutch.
กดติดตามพันคนก็เลยหาไม่เจอเยอะจัด ป้าติดเถอะ
Around, back, down.
เนี่ย
Oh, hello there.
จะมีใครไหมนะที่กดติดตามแค่หนูคนเดียว <laughs> หายาก
Take it to the side, shimmy, step, touch, shimmy, touch, cross, out, step, clutch. Around, swan dive. Oh, you're so sexy. Okay, Whitney. Step, clap. My camo pants bring all the boys to the yard. Walk, walk, pivot,
ไป
turn.
ไป พี่แม็กพี่แม็กเล่นเทควันโดได้หรือเปล่าอ่ะ
Clap it up.
พี่นาแนนสวัสดีค่ะ
I want you to have red marks right on your hip bone. Walk.
หนูไม่มีคนซ้อมด้วยนะเนี่ย
Walk, walk, shimmy.
ไม่มีคนจับเป้าให้
Cross out, step, clutch. Ha, down. Take it up.
ต้องมาประลองกันแล้ว
One more time.
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะเข้าคู่วะ มาเลย
Cross out, step.
<laughs> ไม่ได้หรอกหนูไม่กล้ากล้าสู้กับ ผู้ชายพี่ออนลี่เอ็นบีสวัสดีค่ะ
Can you touch the ground?
โอ้ so sweet น่ารักเชียว
Slow this down.
พี่ก็อยากรวยสวัสดีค่ะทุกคนคุยกันได้นะคะ
Cross, out, hit, up. Cross,
อันยอง
out, hit, It's gonna feel awkward slow,
หนูว่าเคยสู้กับผู้ชาย ตอนนั้นที่สแปร์เออเขาเรียกว่าสแปร์ตอนนั้นที่สแปร์กับพี่แล้วเตะโดนหน้าแข้ง
and then it's gonna feel fun. Cross, out, one, two, up.
อ่ะ โอ้โห โคตรเจ็บแล้วแบบหน้าแข้งแบบเป็นบุ๋มลงไปเลยอ่ะใช่ไหมเจ็บมาก ไม่ไหว ร้อน ร้อนไม่ไหวแล้วนะ
One more set.
พี่ติ๊บสวัสดีค่ะ Free spelling ใช่อ้าวเราก็รู้แสดงว่าเรียนจริงพี่แม็กสายอะไรนะ สาย เสมอ
Lost my balance there, trying to be sensual.
พี่ติ๊บสวัสดีค่ะ ถ้ามันมีอยู่แค่นี้
Walk it towards me.
สายทุก วัน
You ready, Whitney?